สองดอกกำลังงาม ดอกงามเลย โอ้ สวย โอ้ ดอกนี่ อย่างงามเลยครับ ครับ ก็สวัสดีตอนบ่ายๆครับผม สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้พาขึ้นเขามาตอนบ่ายครับผม ช่วงเช้านี่ติดธุระกันเลยบ่ได้มาครับผม ก็เลยลองมาขึ้นตอนบ่ายเนาะครับเนาะ เอา บ่รู้ว่าสิมีเห็ดหยังพี่น้องครับผม มื้อนี้กลับมาอีกหมายหนึ่ง เขาสูงอยู่ครับผม กำลังย่างขึ้น ติดตามลุ้นนำกันครับผม เห็ดระโงกเหลืองครับผม เนี่ย สองดอก สองดอกครับผม นี่อีกสองดอก นี่ครับ เห็ดระโงกเหลือง ดอกหนึ่งบานแล้วครับผม ดอกนี้ นี่อีกสองดอกครับผม เห็ดระโงกขาวอันนี้ นี่ครับ สองดอกกำลังงาม นี่ครับ เก็บเห็ดระโงกนี่ซ่าเนี่ยครับ อันอีกดอกหนึ่งครับผม ใต้พุ่มไม้นี่ เนี่ย กำลังงาม อีกดอกหนึ่งครับผม ดอกเดียว เอานี่ครับทรงคืออยู่ครับเลาะไปเรื่อยๆครับผม เห็ดระโงกขาวกับเห็ดระโงกเหลือง นี่เป็นเห็ดระโงกเหลือง คือบ่มีหมู่ ดอกเดียว หมู่มันบานแล้วครับผม ดอกนี้เปื่อยบ่ได้ ไข่มันก็มีครับผมไข่น้อยๆครับ เห็ดระโงกเหลือง มีไข่หนึ่งครับข้างๆกัน นี่ไหม ไข่น้อยเถอะ เห็ดผึ้งยังมีอยู่ครับ เห็ดผึ้งเหลืองเห็ดผึ้งตองครับผมสองดอก เห็ดมันปูครับผม หรือว่าเห็ดขมิ้นเนาะครับนะ สองดอก เป็นหมู เปื่อยแล้วครับได้ดอกอยู่ เห็ดระโงกอีกดอกหนึ่ง นี่ครับผม บ่มีหมู่ ดอกเดียวครับผม นี่ดอกหนึ่ง บานแล้วครับ ดอกบาน ดอกบานก็แกงแซ่บนี่ครับ เก็บเอารส นี่เห็ดมันปูครับผม หลายดอก อีกดอกหนึ่งครับผม กำลังงาม อีกดอกหนึ่งครับผม นี่เห็ดระโงกเหลืองครับ สองจูม ดอกนี้ ดอกนี้เหี่ยว นี่ แล้วเทียกันล่างยากนะครับอันนี้ เอาทิ้งไว้นี่ดีกว่า นี่ครับ นี่หลายดอกอยู่ครับผม มื้อนี้ก็วันที่11กรกฎาคมปี65ครับผม มาเลาะภูสูง พ้อเห็ดก่อครับดอกนึง นี่ โอ้ นี่ดอกนึง ใต้ใบไม้ ดอกนึงครับ อีกดอกหนึ่งครับผม เห็ดก่อแดง มันปูครับผม สองดอก นี่สองดอก เกิดอยู่นำกันครับผม เห็ดระโงกขาวกับเห็ดระโงกเหลือง เห็ดระโงกเหลือง เห็ดก่ออีกดอกหนึ่งครับ นี่งามๆครับผม อู้ ใต้ง่าไม้พุ่น นี่สองดอก นี่ครับ โอ้ ดอกนี่ อย่างงามเลยครับ นี่ดอกนึง มื้อนี้ก็มาสองคนกับน้องแพงอยู่ทางล่างพู้นครับผม พู้น เอา เลาะไปเรื่อยๆครับผม ดอกนี้บานแล้วครับผม ดอกเดียว นี่ครับ ดอกตูมดอกหนึ่ง นี่งามๆครับผม อู้ นี่อีกดอกหนึ่งครับผม ดอกนี้แฮงงาม อันนี้เป็นเห็ดระโงกสีส้ม หรือว่าเห็ดระโงกดงครับผม อันนี้เป็นเห็ดหาด กินแซ่บอยู่ครับ เห็ดหาดเป็นยางครับผม เนี่ย สองดอกครับ สามดอก อีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งครับ เห็ดก่อ นี่ครับ เห็ดหลากหลายครับผม มื้อนี้ มีหลายอย่างหลายชนิด นี่ก็มีอยู่ดอกเดียวครับ บ่มีหมู่ เห็ดก่อบานนะครับนี่ สองดอก ยังได้บ่เนาะบัดนี้ ทรงเปื่อยๆ อู้ ดำแล้วครับผม บ่ได้ครับ นี่ก็บ่ได้ เห็ดหาดสองดอก อุ้ย ขาอย่างยาว ดอกงามๆเลยครับ นึ่งกินแซ่บเด้อนี่ครับนี่ เห็ดผึ้งไข่ครับ เนี่ย นี่เห็ดระโงกอีกครับผม นี่แหละที่ผมขึ้นมาตอนบ่ายก็มาเบิ่งเห็ดระโงกนี่ครับผม เห็ดระโงกตอนบ่ายมันก็มีอีกนะครับผม เช้าบ่ายแลงมันสิโผล่ขึ้นใหญ่เร็วนะครับ นี่ดอกนี่อาจจะเป็นไข่อยู่ เพิ่นบ่เห็นช่วงเช้าๆ ช่วงบ่ายโมงบ่าย 2ก็โผล่ขึ้นมาอีกครับผม โอ้ ดอกนี่แมงกิน เห็ดผึ้งแดงครับผม เปีย บานเพอเวอร์อยู่ครับผม หลายดอกนะ อู้ นี่ดอกงามๆ นี่ครับ อยากบอกว่าคนแถวนี้เป็นส่วนน้อยนะครับผมกินเนี่ย อันนี้ของแซ่บเลยล่ะ แกงหวานปานหยัง นี่ถ้าเพิ่นกินเป็นนี่บ่เหลือดอกครับเนี่ย สังเกตง่ายปานนี้ อุ๊ย เห็ดผึ้งแดงหรือว่าเห็ดผึ้งแดงคามนะครับผม นี่ แกงหวาน อู้ นี่ดอกกำลังออก เห็ดชนิดนี้ขามักเน่าครับ เพราะว่าขามันหวานแมงมักกินนะครับ เหลือแต่ดอก เอาแต่ดอกใหญ่ๆครับผมบัดนี้ นี่เวลาจับถืกมันจะเป็นสีคล้ำครับ เน่าเบิดครับ ขาเน่า ดอกน้อยมันครับ ขาเน่า อู้ หัวหลุดไปแล้ว อู้ นี่ดอกมัน ขามันเน่าครับผม ปาดออกเลย ดอกเดียวครับผม เห็ดผึ้งเขาครับ เห็ดก่อครับผม ดอกหนึ่ง ก็ที่เหลือดอกน้อยๆแบบนี้ครับผม ดอกใหญ่เพิ่นน่าสิเอาไปเบิดแล้วช่วงเช้า นี่งามอยู่ครับ นี่ครับเห็ดระโงกอีกดอกหนึ่งครับผม ดอกเดียว เห็ดผึ้งไข่อีกดอกหนึ่งครับ อู้ดอกงามๆเลย เห็ดผึ้งไข่คนแถวนี้ก็บ่กินนะครับผม งาม ไข่เห็ดระโงกครับผม ตอนแรกนึกว่าเห็ดผึ้งไข่ครับ ไข่มันไงเนี่ย โอ้โห เห็ดระโงกขาว นี่ครับ นี่หมู่มันครับผม ระโงก อู้อีกสองดอก เห็ดผึ้งเขาครับผม 3-4 ดอก ช่วงนี้เห็ดผึ้งเขาเกิดอยู่หลายป่านะครับผม เห็ดก่อเหลืออยู่ดอกหนึ่งครับ ดอกเดียว อู้ดอกหนึ่งเห็นไหมครับ ดอกงามเลย โอ้สวย เอาไปเรื่อยๆครับผม พอได้เก็บอยู่ครับ เห็ดหยังอันนี้ เห็ดผึ้งสาด เห็ดผึ้งสาดดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดระโงก ดอกหนึ่งบานแล้วครับ เป็นไข่อยู่ครับอันนี้ สองไข่ มีอีกครับผม ขึ้นอยู่นำป่าหกๆ นี่ครับ เห็ดผึ้งเข้า สามดอกครับผม บานแล้วครับผม เห็ดผึ้งเข้า ดอกนี้เกือบเปื่อย ดอกนี้ ดอกใหญ่ นี่ครับ ดอกเดียวป่นอิ่ม มดขึ้นครับ มีอีกสองดอกนะครับผม โอ้ บ่แม่นสองดอก สามดอกครับผม เห็ดระโงกขาว นี่ล่ะ นี่ครับ กำลังงาม เอา เริ่มมาแล้วครับผม มีไข่ด้วย บ่มี นี่ครับไข่ มีอยู่ไข่หนึ่ง ฝนตกครับผมบัดนี้ รินมาแล้วครับ นั่นดอกหนึ่งครับ อยู่ในคุ้มหญ้าครับผม ดอกบานแล้วล่ะ ดอกบานก็แกงแซ่บนี่ครับผม เห็ดกอดอกหนึ่งครับผม ผู้ใดเคลียร์ไว้บุญ เห็ดกอนี่บ่ค่อยเหลือครับ ช่วงเช้านี่เพิ่นเก็บไปหลายเติบแล้วครับ ดอกนี้ได้บ่เนี่ย โอ้ สดดีอยู่เด้ครับ แต่ว่าดอกเบี้ยวๆ อันนี้ไว้เป็นเสี้ยครับผม อันนี้เอาไปกิน นี่ไข่เห็ดระโงกครับ สองไข่ เห็ดระโงกขาว เห็ดผึ้งขาแข็งหรือว่าเห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับ นี่ครับ ขาแข็งๆครับผม บีบก็บ่แตก นี่เห็ดผึ้งไข่ครับผม เพิ่นเก็บทิ้ง มันน่าจะเฒ่าโพด เป็นเสี้ยครับ เห็ดผึ้งเข้า สองดอก นี่ เพิ่นบ่รู้จักนะครับผม คนเชียงรายเห็ดผึ้งแดงนะครับ สีแปลกๆแบบนี้เพิ่นบ่กินนะครับผม เห็ดผึ้งแดงนะครับผม โอ้ย ทางภาคอีสานนี่แพงปานหยัง นี่เห็ดระโงกอีกดอกหนึ่งครับ นี่ เอาครับผม หมานอยู่ครับนี่ เห็ดระโงกก็ได้เกือบโลอยู่นะครับนี่ น่าจะราวๆโลหนึ่งอยู่ครับ หลายดอกอยู่ครับผม นี่ไข่มัน พ้อไข่หลายอยู่ครับ มื้ออื่นก็น่าจะเกิดอีกนะครับผม สำหรับเห็ดระโงก เห็ดกอดอกหนึ่งครับผม สองดอกคุณต้น ฝนมาแล้วครับผม ฟ้าวเก็บ ดอกบ่ค่อยใหญ่ นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับผม นี่ครับ ฮ่มนี่มีอยู่สี่ดอกครับผม แสดงว่าบ่ค่อยมีคนมาครับ ดอกน้อยๆครับผม ดอกนี้ <laughs> แถวนี้ดอกน้อยๆครับผม บ่ได้แกงตื้มกัน อีกดอกหนึ่งครับผม ฟ้าฮ้อง ขาวๆนี่แม่นไข่เห็ดบ่ โอ้ แม่นไข่เห็ดระโงกครับผม เทื่อละดอกครับผม เห็ดระโงก นี่ หม่องนี้ก็ดอกเดียว ระโงกขาวครับผมแบบนี้ นี่ อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดผึ้งขาแข็งครับ เอาละครับผม ก็คือสิพอส่ำนี้ครับ ฝนตกแล้วครับผม ก็สิย่างกลับแล้วครับผม ทางลงอยู่นี่ครับผม ยังบ่ฮอดจ้ะ ยังอยู่เทิงเขาอยู่นะครับเนาะ อ่ะ ถ้าฝนบ่แฮงก็ฟ้าวลงก็บ่ทันได้เปียกดอก ผลงานน้องแพง วู้ บ่ธรรมดา นี่ครับผม ขึ้นมาบ่ายๆนะครับผม ก็ยังได้อยู่ครับ เป็นเห็ดระโงกครับผม ช่วงแรก อันนี้กะต่าผม เห็ดกอก็เหลือบ่หลายครับผม แต่ว่าก็พอได้เก็บอยู่ครับผม เห็ดระโงกก็ดอกงามอยู่ครับผม โลนึงก็น่าจะได้อยู่นะครับ โลกว่าๆอยู่พุ้นละ เห็ดระโงกได้หลายดอกอยู่ครับผม ดอกตุ่มๆ ดอกบานแล้วก็มีเนาะครับเนาะ เอา ถือว่ามันๆเกือบตาอยู่ครับผม สองคนนี่ก็ได้ล้นตาอยู่ครับผม ถ้ามักก็ซอยกดไลค์ครับผม กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ทุกการติดตามครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ฝนลงอีกแล้วครับผม เห็ดก็คือสิออกเรื่อยๆครับผมบัดนี้ นี่ฝนตกดีอยู่ครับ